สวัสดีครับโกดังอัพเดท สเตชั่น เราจะมารีวิวสูทหญิงนะครับ อันนี้เป็นสูทรวมผ้าเน้นสีดำเป็นงาน Japan กระสอบ100
ตาม ถูก
กิโลกรัมนะครับ ยังไงเดี๋ยวลองรับชมดูครับ ก็จะคะแบบค้าไซส์มานะครับ แต่ว่าอันนี้เราสั่งกันว่าให้เน้นสีดำดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
เดี๋ยวลงเลย
ก็เน้นเรื่อง ใส่ทำงานนะครับอันนี้ แต่บางตัวอาจจะมีลำลองบ้างปนมาบ้างนะครับ ต้องแยกกองไหม
ไม่ต้องแยกไม่เป็นไรเพราะเห็นอยู่ว่าดำเยอะ
ไม่ต้องใช่ไหมเพราะว่าเนื้อรวมมันดำมันเยอะนะ
ถ่ายรอบอันนี้ก่อนก็ได้แกจะได้เห็น
ไหนลองดูรอบกระสอบเห็นไหม
ให้เฮียถ่ายรอบก่อน
ด้านนี้นะเห็นไหมฮะจะหนักไปทางสีดำนะครับ ก็มองจากตัวกระสอบแล้ว น่าจะ 70-80% เป็นสีดำนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ที่เหลือจะเป็นสีเข้มๆก็มีเป็นสีกรมอย่างเงี้ยนะฮะสีแบบกรมท่าเข้มๆนะฮะ
งานพวกนี้ถ้าเอาไปรีดจะเหมือนของใหม่เลยค่ะ สีมันดำจริงแต่ก็ดำไม่มอง
อย่างนี้นะดำอย่างนี้เนาะ ช่วงนี้ก็ท่านใดต้องการใช้ผ้าหน้าหนาวนะครับ ทางโกดังเองก็ตอนนี้เตรียมพร้อมเรื่องงานหน้าหนาวเนี่ยเต็มไปหมดฮะพื้นที่รีวิวปกติตรงนี้จะกว้างๆตอนนี้ก็เหลือช่องแค่นี้ครับ กระสอบกองเต็มโกดังไปหมดเลย เห็นหลายท่านระยะนี้จะถามมาเรื่องเสื้อสีดำนะครับยังไงถ้าท่านใดจะใช้งานก็ลองดูรายการพวกนี้นะครับ
นี่ค่ะเนี้ยไป รีดให้สวยเนี่ยพวกนี้ใส่ทับใส่คลุมสาวออฟฟิศค่ะหน่วยงานราชการจะชอบ
งานสาว หน่วยงานราชการก็ใช้ได้นะฮะสาวออฟฟิศใช้ได้นะครับ งานพวกนี้ต้องมีโอกาสไปทำการบ้านหน่อยนะครับจะซักจะรีดสักหน่อยก็จะดีมากเลย
ผู้หลัก ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ได้มันเป็นสูทที่ไม่หนามากอะค่ะคือใส่ได้ทั้งปีเลยค่ะ
ครับสูทแบบมีซับอย่างนี้นะแต่ว่าเนื้อจะบางๆเห็นไหมฮะเนื้อจะบางๆไม่หนามากอย่างนี้นะ
พวกนี้ของใหม่ถ้าลูกค้าไปซื้อตัวหลายร้อยแล้วเราขายผ้ามือสองตรงนี้เราจะ มีโอกาสดี ตรงที่ว่าเราไปจัดแต่งซะหน่อย
คือ
งานสัก
ทำไปอย่างเงี้ยคัดขายชิ้นหนึ่งก็เป็นร้อยอะครับ
ใช่แล้วงานพวกนี้สะอาดนะคะเราไม่ต้องซักเลย
นะฮะ
เอาไปรีดขายรีดอย่างเดียวแล้วขายได้เลย
รีดขายได้เลยเนาะอย่างนี้
เนี่ยดูสิงานเรียบ cutting ก็สวยนะเธอ
เพราะเป็นงานห้างทั้งนั้นพวกนี้แบบไม่ใช่งานโหลอะ
จ้ะ
งานสั่งตัดนะฮะสังเกตนะฮะ พวก pattern cutting เขาจะดี
เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็มีป้ายติดมาอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ถือว่าฟุกไปได้ป้ายห้อยมาเป็นมือหนึ่งมาอย่างนี้นะฮะ ต้องไปคัดแยกเอานะครับแล้วก็ไปรีดเอานะฮะรีดแล้วก็ได้ราคา
กระสอบนี้จะดำอย่างที่เห็นค่ะดำ 90% เลย
ที่แรกผมยังนึกว่า 70-80 เนาะแต่มองไปมองมามันได้ถึง 90ครับ
ตัวนี้สงสัยจะตัดสต็อกเจอ2ตัวแล้ว
ตัวนี้สีมิเลเนียมเลย
ตัวนี้ก็เก๋ดีนะคะเป็นมิเลเนียม งานเข้าลูก อันนี้ก็ผ้าลูกฟูก อันนี้ผ้าคัตตอน ตัวนี้ผ้ายีน
ตัวนี้ออกเดนิมนะตัวนี้เป็นเดนิม
เป็นผ้ายีนบางเก๋ๆคลุมสะโพก สวยค่ะตัวเนี้ยขายตัว200ได้เลย ต้นทุนตัวไม่กี่บาทค่ะพวกนี้เดี๋ยวลดราคาลูกค้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์อ่ะ
ต้องพูดดังหน่อยเพราะไกลไมค์ตรงนั้นไม่ได้ยินนะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวลื้อลงมาอีกหรือลื้อชั้น
ไซส์ก็จะคละนะฮะสังเกตนะฮะ ก็หลากหลายปนๆมา
ทางนี้แสงคน นี่ค่ะ อันนี้สวย
ตัวนี้สวย
สวยเยอะเลย
งานเนี้ยบนะครับลองดูครับ
งานใช้ได้เลย
แล้วก็กระสอบอย่างนี้อัตราของเสียก็จะน้อยนะครับเรื่องผ้าเลอะผ้าชำรุดนี่ไม่ค่อยมากนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ขายได้เกือบทุกตัวนะครับ แต่โดยธรรมชาติผ้ากระสอบมือสองทุกท่านก็ต้องทำความเข้าใจนะครับมันมาทั้งหัวผ้าคือพวกสวยโดดๆสวยกลางๆแล้วก็มีหางผ้าก็คือสวยน้อยๆนะฮะเพราะนั้น3ส่วนนี้มีแน่นอนหัวผ้าสวยกลางแล้วก็หางผ้านะครับแล้วก็อาจจะแถมทิ้งท้ายท่านด้วยอัตราของเสียที่เป็นพวกผ้าเลอะหรือผ้าชำรุดนะมันก็มีโอกาสเกิดนะฮะเพราะนั้นผ้า เลอะหรือชำรุดที่ว่าเป็นอัตราของเสียเนี่ยเราควรจะคิดเป็นต้นทุนเผื่อไว้กันไว้สัก 10-15% นะฮะคิดในใจว่ากระสอบหนึ่งมันจะมีเสียสัก 10-15% ไปเลยแล้วก็เอาจำนวนตัวที่เหลือเนี่ยมาหารกับราคากระสอบก็จะได้ต้นทุนต่อชิ้นนะครับเสร็จแล้วถ้าเราเปิดขึ้นมาแล้วมันเสียน้อยกว่าที่ว่าไว้ก็ถือว่าเราก็มีกำไรเพิ่มนะครับคิดง่ายๆนะครับ เพราะนั้นต้นทุนต่อชิ้นพวกนี้ชิ้นหนึ่งไม่เท่าไหร่ครับ ท่านก็ลองดูหลังจากดูข้อมูลแล้วลองไปหารดูนะครับจะเห็นต้นทุน แล้วก็เราก็ไปคัดขายเอาตัวไหนเด่นๆก็ไปนู่นแหละครับ100 100กว่า200ว่าไป200กว่าแล้วแต่ทำอย่างไอ้เดนิมเมื่อคู่ตัวเมื่อคู่นั้นก็ไปได้ถึง 200-300 นะฮะแล้วก็สูททั่วไปที่เห็นสวยๆนี่ก็มีชิ้นหนึ่งหลักร้อยอยู่แล้วท่านจะขาย100 100ต้น105 107 108แล้วแต่ถึง200ก็ตามใจนะครับ เสร็จแล้วก็กลางๆผ้าพวกสวยกลางๆก็อาจจะขายตัวหนึ่งไม่ชน100สัก79ก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะ79 89ว่าไป แล้วหางๆท้ายๆที่มันเหลือๆแบบจืดๆหน่อยแล้วก็สวยน้อยเขาก็ท่านก็ไปโละเอาเลย2ชิ้น100 3ชิ้น100ว่าไปกว่าจะไปขายหางนี่ท่านขายหัวกับขายสวยกลางๆนี่ก็ได้ทุนได้กำไรไประดับหนึ่งแล้วนะฮะเพราะนั้นการขายผ้ามือสองก็จะเขาเรียกว่าโอกาสเสี่ยงน้อยในแง่อย่างนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่าหลุดทุนได้กำไรอยู่แล้วเห็นนะฮะอยู่ที่ฝีมือแต่ละคนทำได้มากได้น้อยนะครับก็ไปทำเอาใช้เอากองหน้าให้เตี้ยลง
อย่างนี้นะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ
เห็นไหมฮะทั้งกองเนี่ยดู
เรา เอาไปรีดนะคะ แล้วก็ขายตัวละ100ขายตัวละ100ขายไม่กี่ตัวก็คืนทุนละ
อันนี้คิดแบบว่าน้อยๆนะคิดน้อยๆนอกจากแบบบางตัวจั่วอย่างเงี้ยเจอสภาพมีป้ายห้อยมาแล้วงานแหลมๆอย่างเงี้ยจะขาย100ก็เสียดายของแล้วก็ปล่อยไปสัก105ก็ได้อย่างเงี้ยบวกหน่อยอันไหนบวกได้เราก็บวกแต่เราก็อย่าบวกเวอร์ไปเดี๋ยวมันจะขายยากใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็ต้องพิจารณาเอาครับ เนี่ยอย่างตัวนี้จะไปขาย100ก็เสียดายเนี่ยผ้าสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยต้องขาย100กว่า เราก็ต้องเลือกเอาครับ เห็นไหมฮะนี่ทั้งกองแบร์มาแล้วสังเกตนะฮะสีดำก็ประมาณสัก 80-90% อย่างนี้นะ เนี่ยตัวนี้จะไปขาย100ก็เสียดายตายเลยอย่างเงี้ยขาดทุนกำไรขาย100ขายสัก100กว่าได้
139 159ได้
อย่างเงี้ยฮะลงท้ายเลข9ไว้ครับ9หน้า9หลังครับเจริญครับ
พอปล่อยหัวได้แล้วก็ขายตัวละ99
นั่นน่ะอย่างนั้นน่ะ
79 89ถ้าจะเอาเร็วนะคะ
เอาละครับก็เป็นภาพรวมนะผมว่าหลายๆท่านลองไปปั้นขายดูไม่ยากครับรายการอย่างนี้แล้วในวาระที่เราต้องควานหาสีดำกันก็ถือว่า จะเป็นช่วงชิงไหวชิงพริบกันใครมีของก็รีบขายก่อนได้ก่อนนะครับช่วงงานตอนนี้เขาใช้สีดำกันเยอะนะครับ
นี่ก็สวยงานเหมือนงานใหม่
เนี่ยอย่างเงี้ยผ้าดีๆอย่างเงี้ยไปขาย100ก็เสียดายบางทีเนี่ยขายได้สัก100กว่านะผ้าเนี้ย
ไซส์ก็จะคละกันนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกัน
โอเคไหม
เห็นไหม
อันนั้นโกยๆมาอีกสักชั้นดิ
มาอีกชั้นหนึ่งพอละลูกค้าละ
โกยสักชั้น ดูแล้วมันก็เหมือนกันเนี่ย
โอเค
เอา
ไปพอละ
โอเคใช้จั่วมาอีกสักตัวสองตัวดูเป็นตัวอย่าง
ดำ 90% 95% อ่ะ
ดำฉลุยงานเนี้ยใครต้องการดำๆก็รีบเอาไปเลยครับกระสอบนี้เล่นได้นะฮะ เอาละโดยรวมพอไหว โอเคนะใช่ตัวนั้นตัวนี้
จ้ะโอเคค่ะ
ตัวนี้มา เหมือนแบรนด์เนมบางทีมันก็มีแบรนด์เนมมีอะไรปนมาท่านก็ไปเลือกเอานะครับ ท่านก็ไปคัดเอา เอาละ นี่ก็จะเป็นภาพรวมของกระสอบ สูทดำหญิงรวมผ้านะครับยังไงท่านก็ลองดูที่หน้าเว็บได้นะครับ www.update-station.com เบอร์โทร ID Line ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอนะครับก็คำถามเพิ่มเติมก็ลอง inbox มาสอบถามได้นะครับยังไงฝากติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ